อ๋อ ดูชายหาดบ้านเขา นึกถึงภูเก็ตเลยเนาะเห็นสภาพอย่างเงี้ย คล้ายๆภูเก็ตบ้านเรา แต่ว่าที่นี่คนเยอะมาก คนเยอะมากๆ
Nu är vi framme.
ใกล้ละใกล้ที่พักละ อ๋อโอ้คิดถึงเมืองไทยเลยเห็นแล้ว เหมือนบ้านเราเลย แถวภูเก็ตนะ
Där uppe ska
แต่ที่นี่อากาศก็ดีมากๆอากาศเขาไม่ได้ร้อน กำลังดี เนี่ยพวกเราก็จะ ไว้น่ะสันนี่
Där uppe någonstans.
อ๋อนี่แหละนี่เราจะเข้าไปพักตรงนี้แหละ บรรยากาศนะให้ดู โอเคโอเค ใส่กางเกงขาสั้นได้ด้วยที่เนี่ย
Men det går ju.
เดี๋ยวได้ออกกำลังกายแน่ ต้องมาหาวิตามินดี โอเค ดูครับ โอ้คิดถึงเมืองไทยครับ เมืองไทยเราภูเก็ตภูเก็ต นี่เอาประดับประดาดอกไม้จะปีใหม่นะคริสต์มาส คริสต์มาสที่ เฮ้ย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 ขับรถ วัยรุ่นน่าดูเลย ขับรถเก่งมาก ถนนนี่ โอเคโอเค กันนะ Så.